สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที ถึง สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ ได้แก่ โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณภรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านครับ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยง จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการท่านผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจ เชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่ มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิ จะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ นอกจากนี้ ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิปใน YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังได้ตามอัธยาศัย หากท่านที่มีข้อสงสัยใดๆติดต่อได้ที่กระผม นพดลแพทย์ประเสริฐ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า ธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิต ประพันธ์โดยก้าวประดล บทที่สอง เจตสิกปรมัตถ์ ตอนที่เก้าสิบห้า สังคหนัยห้า ความเดิมตอนที่แล้ว นายศิลป์เจ้าของธุรกิจพันล้าน ผู้ค้นหาความสงบของจิตใจ ได้รับการชี้แนะจากภิกษุอาวุโสบุญฤทธิ์ในเรื่องปรมัตถธรรม การสนทนาดำเนินมาจนถึงเรื่องเจตสิกปรมัตถ์ ซึ่งได้มีการกล่าวถึงสังคหนัย คือการเอาจิตตั้งเป็นประธาน แล้วดูว่ามีเจตสิกกี่ดวง ที่สามารถเข้าประกอบกับจิตดวงนั้นๆได้ กามาวจรโสภณจิต มีสังคหนัยสิบสองนัยด้วยกัน ได้แก่ มหากุศลสี่นัย ในที่หนึ่ง มหากุศลคู่ที่หนึ่ง มีเจตสิกประกอบสามสิบแปดดวงคือ อัญญสมานาสิบสาม โสภณเจตสิกยี่สิบห้า เวลาเกิดขึ้นจริง มหากุศลจิตคู่ที่หนึ่งจะมีเจตสิกประกอบอย่างน้อยสามสิบสามดวง ในกรณีไม่มีวิรติหรืออัปปมัญญาเข้าประกอบ และมีอย่างมากสามสิบสี่ดวง กรณีมีวิรติหรืออัปปมัญญาเข้าประกอบเพิ่มอีกหนึ่งดวง ในที่สอง มหากุศลคู่ที่สอง มีเจตสิกประกอบสามสิบเจ็ดดวง คือ อัญญสมานาสิบสาม โสภณเจตสิกยี่สิบสี่ เว้นปัญญาหนึ่ง ขณะจิตเกิดขึ้นจริง มีเจตสิกเข้าประกอบอย่างน้อยสามสิบสองดวง อย่างมากสามสิบสามดวง เฉกเช่นเดียวกันกับมหากุศลจิตคู่ที่หนึ่ง เพียงแต่ตัดปัญญาเจตสิกออก ในที่สาม มหากุศลคู่ที่สาม มีเจตสิกเข้าประกอบสามสิบเจ็ดดวงคือ อัญญสมานาสิบสอง เว้นปิติหนึ่ง โสภณเจตสิกยี่สิบห้า จำนวนเจตสิกที่เข้าประกอบในขณะที่จิตเกิดขึ้นจริงมีอย่างน้อยสามสิบสองดวง อย่างมากสามสิบสามดวง คล้ายคลึงกับมหากุศลจิตคู่ที่สอง ต่างกันตรงที่ไม่มีปิติเข้าประกอบหนึ่งดวง แต่สามารถมีปัญญาเข้าประกอบได้ เพราะเป็นจิตที่เป็นญาณสัมปยุต มีโอกาสที่จะเกิดเจตสิก ที่เป็นวิรติหรืออัปปมัญญาเข้าประกอบได้อีกหนึ่งดวง ในที่สี่ มหากุศลคู่ที่สี่ มีเจตสิกเข้าประกอบสามสิบหกดวง คืออัญญสมานาสิบสองเว้นปิติ โสภณเจตสิกยี่สิบสี่เว้นปัญญา จำนวนเจตสิกที่เกิดขึ้นพร้อมกับจิตในขณะเกิดขึ้นจริงเกิดได้น้อยสุดสามสิบเอ็ดดวงกรณีไม่มีวิรติหรืออัปปมัญญาเจตสิกเข้าประกอบเลย และเกิดได้มากสุดสามสิบสองดวง กรณีมีวิรติหรืออัปปมัญญาเข้าประกอบเพิ่มอีกหนึ่งดวง มหาวิปากจิตสี่ใน ในที่ห้า มหาวิบากคู่ที่หนึ่งมีเจตสิกเข้าประกอบสามสิบสามดวงคือ อัญญสมานาเจตสิกสิบสาม โสภณเจตสิกยี่สิบ เว้นวิรตีสามอัปปมัญญาสอง กรณีของมหาวิปากจิตคู่ที่หนึ่ง มีเจตสิกเข้าประกอบได้สูงสุดสามสิบสามดวง มีอัญญสมานาเจตสิกเข้าประกอบครบ เพราะมีเวทนาเป็นโสมนัสจึงมีปิติประกอบด้วย ในขณะที่โสภณเจตสิกเข้าประกอบได้เพียงยี่สิบดวง เนื่องด้วยเพราะเป็นจิตที่ทำหน้าที่เป็นวิบาก เป็นผลของมหากุศลจึงไม่มีการกระทำ ทั้งวิรตีและอัปปมัญญานั้น เข้าประกอบได้ในจิตที่เป็นการกระทำเท่านั้น ก็เป็นอันว่าในวิปากจิตทุกดวงจะไม่มีวิรตีและอัปปมัญญาเข้าประกอบเลย เจตสิกขณะเข้าประกอบ ในตอนที่จิตเกิดขึ้นจริงจึงมีจำนวนสามสิบสามดวง ในที่หก มหาวิบากคู่ที่สองมีเจตสิกเข้าประกอบสามสิบสองดวงคือ อัญญสมานาสิบสาม โสภณเจตสิกสิบเก้าเว้นวิรตีสามอัปปมัญญาสองและปัญญาหนึ่ง ขณะที่จิตเกิดขึ้นจริงก็มีเจตสิกเข้าประกอบสามสิบสองดวงเช่นกัน ในที่เจ็ด มหาวิบากคู่ที่สามมีเจตสิกเข้าประกอบสามสิบสองดวงคืออัญญสมานาสิบสองเว้นปิติ โสภณเจตสิกยี่สิบเว้นวิรตีสามอัปปมัญญาสอง มีเจตสิกเข้าประกอบสูงสุด และเจตสิกที่เข้าประกอบขณะจิตเกิดขึ้นจริงเท่ากับสามสิบสองดวง ในที่แปด มหาวิบากคู่ที่สี่ มีเจตสิกเข้าประกอบสามสิบเอ็ดดวงคือ อัญญสมานาสิบสองเว้นปิติ โสภณเจตสิกสิบเก้าเว้นวิรตีสามอัปปมัญญาสองและปัญญาหนึ่ง เจตสิกที่เข้าประกอบในขณะที่จิตเกิดขึ้นจริงเท่ากับสามสิบเอ็ดดวง มหากิริยาสี่ใน ในที่เก้า มหากิริยาคู่ที่หนึ่ง มีเจตสิกเข้าประกอบสามสิบห้าดวงคือ อัญญสมานาเจตสิกสิบสาม โสภณเจตสิกยี่สิบสองเว้นวิรตีสาม ในมหากิริยาจิตนั้น มีองค์ประกอบคล้ายคลึงกับมหากุศลจิต โดยมีเจตสิกเข้าประกอบคล้ายกันเกือบทั้งหมดเว้นแค่วิรตีสาม เนื่องด้วยเป็นจิตของพระอรหันต์ จึงไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องงดเว้นให้เกิดกุศล หรือเพื่อเป็นศีลขององค์มรรคแปดอีกต่อไป เพราะกิจในการงดเว้นเพื่อกุศลนั้นได้ทำจบแล้ว จำนวนเจตสิกสูงสุดที่เข้าประกอบได้จึงมีสามสิบห้าดวง ในขณะที่จิตที่เกิดขึ้นจริง หากไม่มีอัปปมัญญาเข้าประกอบก็จะมีจำนวนเจตสิกสามสิบสามดวง หากมีอัปปมัญญาเข้าประกอบอีกหนึ่งดวงก็จะเป็นสามสิบสี่ดวง ในที่สิบ มหากิริยาคู่ที่สอง มีเจตสิกเข้าประกอบสามสิบสี่ดวงคือ อัญญสมานาสิบสาม โสภณเจตสิกยี่สิบเอ็ด เว้นวิรตีสาม ปัญญาหนึ่ง เจตสิกที่เข้าประกอบสูงสุดมีจำนวนสามสิบสี่ดวง หากไม่มีอัปปมัญญาเข้าประกอบก็จะมีจำนวนสามสิบสองดวง แต่หากมีอัปปมัญญาเข้าประกอบอีกหนึ่งดวง ก็จะเป็นสามสิบสามดวง ในที่สิบเอ็ด มหากิริยาคู่ที่สาม มีเจตสิกเข้าประกอบสามสิบสี่ดวงคือ อัญญสมานาสิบสองเว้นปิติ โสภณเจตสิกยี่สิบสองเว้นวิรตีสาม จำนวนเจตสิกที่เข้าประกอบสูงสุดมีสามสิบสี่ดวง เจตสิกที่เข้าประกอบในขณะที่จิตเกิดขึ้นจริง หากไม่มีอัปปมัญญาเข้าประกอบจะมีจำนวนสามสิบสองดวง แต่หากมีอัปปมัญญาเข้าประกอบอีกหนึ่งดวงก็จะเป็นสามสิบสามดวง ในที่สิบสองมหากิริยาคู่ที่สี่ มีเจตสิกเข้าประกอบสามสิบสามดวงคือ อัญญสมานาเจตสิกสิบสองเว้นปีติ โสภณเจตสิกยี่สิบเอ็ดเว้นวิรตีสามปัญญาหนึ่ง เจตสิกที่เข้าประกอบได้สูงสุดมีจำนวนสามสิบสามดวง ขณะที่จิตเกิดขึ้นจริงหากไม่มีอัปปมัญญาเจตสิกเข้าประกอบจะมีจำนวนเจตสิกสามสิบเอ็ดดวง แต่หากมีอัปปมัญญาเจตสิกเข้าประกอบจะมีจำนวนเจตสิกสามสิบสองดวง ทั้งหมดนี้เป็นสังคหะในของกามาวจรโสภณจิตยี่สิบสี่ ในหมวดถัดไป อาตมาจะขอแสดงสังคหะใน ของรูปาวจรจิตสิบห้า ซึ่งได้แก่ฌานจิตในขั้นต่างๆ ตั้งแต่ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน และปัญจมฌาน โดยเป็นการอธิบายรวบยอด ทั้งรูปาวจรกุศล รูปาวจรวิบาก และรูปาวจรกิริยา ฟังดูน่าจะมีรายละเอียดลึกซึ้ง จะต้องเป็นหมวดที่เข้าใจยากแน่ๆเลยใช่ไหมครับพระอาจารย์ ผิดแล้วโยมศิลป์สามารถสงเคราะห์ให้เข้าใจได้ง่ายต่างหาก เพราะทั้งรูปาวจระที่เป็นกุศลที่เป็นวิบากรวมทั้งกิริยา ต่างก็มีจำนวนเจตสิกเหมือนกัน ฉะนั้นจึงง่ายต่อการจดจำทั้งสภาวะและเงื่อนไข ถือเป็นข่าวดีขอรับพระอาจารย์ โยมก็นึกว่าสังคหะในของฌานจิตจะเป็นเรื่องที่เข้าใจยากเสียอีก ถ้าเช่นนั้นนิมนต์พระอาจารย์แสดงเลยเถอะครับ ก่อนอื่นก็ให้ทราบก่อนว่ารูปาวจรจิตที่เป็นกุศล หมายถึงขณะที่ทำฌาน รูปาวจระที่เป็นวิบากหมายถึงจิตที่นำไปเกิดเป็นพรหมชั้นต่างๆ ซึ่งก็จะมีอารมณ์ขณะที่ทำฌานติดไปด้วย เช่นบุคคลทำฌานด้วยกสิณ ก็จะมีอารมณ์ของกสิณติดไปกับปฏิสนธิจิต ซึ่งเป็นรูปาวจระวิบากดวงนั้นด้วย หรือหากมีอารมณ์ขณะทำฌานเป็นอัปปมัญญา ก็จะมีอารมณ์ของทุกขิตสัตว์และสุขิตสัตว์ติดไป กับปฏิสนธิจิตด้วย ส่วนกิริยาจิตนั้นเป็นจิตขณะทำฌานของพระอรหันต์ เมื่อทำความเข้าใจได้ตามนี้แล้ว ก็สามารถสงเคราะห์สังคหนัยของรูปาวจรจิตสิบห้า ได้ทั้งหมดห้าในดังนี้ ในที่หนึ่ง ปฐมฌานกุศล ปฐมฌานวิบาก และปฐมฌานกิริยา มีเจตสิกประกอบได้สูงสุดสามสิบห้าดวง ได้แก่ อัญญสมานาเจตสิกสิบสาม โสภณเจตสิกสิบเก้า อัปปมัญญาเจตสิกสอง ปัญญาเจตสิกหนึ่ง แต่ในขณะที่จิตเกิดขึ้นจริงนั้น มีเจตสิกเข้าประกอบได้น้อยที่สุดสามสิบสามดวง คือในกรณีไม่มีอัปปมัญญาเข้าประกอบ แต่หากมีอัปปมัญญาเข้าประกอบ ด้วยเพราะบุคคลผู้นั้น ใช้ทุกขิตสัตว์หรือสุขิตสัตว์เป็นอารมณ์ในการทำฌาน ก็จะมีอัปปมัญญาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดวง เท่ากับมีเจตสิกเข้าประกอบได้มากสุดจริงสามสิบสี่ดวง ในที่สองทุติยฌานกุศล ทุติยฌานวิบาก และทุติยฌานกิริยา มีเจตสิกเข้าประกอบได้สูงสุดสามสิบสี่ดวง ได้แก่ อัญญสมานาเจตสิกสิบสอง เว้นวิตกหนึ่ง โสภณเจตสิกสิบเก้า อัปปมัญญาเจตสิกสอง ปัญญาเจตสิกหนึ่ง แต่ในขณะที่จิตเกิดขึ้นจริงนั้น มีเจตสิกประกอบได้น้อยที่สุดสามสิบสองดวง โดยที่อัญญสมานาเจตสิกเว้นวิตกไปหนึ่ง และในกรณีไม่มีอัปปมัญญาเข้าประกอบ แต่หากว่ามีอัปปมัญญาเข้าประกอบ ด้วยเพราะบุคคลผู้นั้นใช้ทุกขิตสัตว์หรือสุขิตสัตว์เป็นอารมณ์ในการทำฌาน ก็จะมีอัปปมัญญาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดวง เท่ากับมีเจตสิกเข้าประกอบได้มากสุดสามสิบสามดวง ในที่สาม ตติยฌานกุศล ตติยฌานวิบาก และตติยฌานกิริยา มีเจตสิกเข้าประกอบได้สูงสุด สามสิบสาม ดวง ได้แก่ อัญญสมานาเจตสิก สิบเอ็ด เว้นวิตกหนึ่ง วิจารหนึ่ง โสภณเจตสิก สิบเก้า อัปปมัญญาเจตสิกสอง ปัญญาเจตสิกหนึ่ง แต่ในขณะที่จิตเกิดขึ้นจริงนั้น มีเจตสิกเข้าประกอบได้น้อยที่สุด สามสิบสอง ดวง โดยที่อัญญสมานาเจตสิก เว้นวิตกไปหนึ่ง และเว้นวิจารอีกหนึ่ง ในกรณีไม่มีอัปปมัญญาเข้าประกอบ แต่หากมีอัปปมัญญาเข้าประกอบ ด้วยเพราะบุคคลผู้นั้นใช้ทุกขิตสัตว์หรือสุขิตสัตว์เป็นอารมณ์ในการทำฌาน ก็จะมีอัปปมัญญาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดวง เท่ากับมีเจตสิกเข้าประกอบได้มากสุด สามสิบสาม ดวง ในที่สี่ จตุตถฌานกุศล จตุตถฌานวิบาก และจตุตถฌานกิริยา มีเจตสิกเข้าประกอบได้สูงสุด สามสิบสอง ดวง ได้แก่ อัญญสมานาเจตสิกสิบ เว้นวิตกหนึ่ง วิจารหนึ่ง และปิติหนึ่ง โสภณเจตสิกสิบเก้า อัปปมัญญาเจตสิกสอง ปัญญาเจตสิกหนึ่ง แต่ในขณะที่จิตเกิดขึ้นจริงนั้น มีเจตสิกประกอบได้น้อยที่สุด สามสิบ ดวง โดยที่อัญญสมานาเจตสิก เว้นวิตกไปหนึ่ง วิจารหนึ่ง และปิติอีกหนึ่ง ในกรณีไม่มีอัปปมัญญาเข้าประกอบ แต่หากมีอัปปมัญญาเข้าประกอบ โดยเพราะบุคคลผู้นั้นใช้ทุกขิตสัตว์สุขิตสัตว์เป็นอารมณ์ในการทำฌาน ก็จะมีอัปปมัญญาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดวง เท่ากับมีเจตสิกเข้าประกอบได้มากสุด สามสิบเอ็ด ดวง ในที่ห้า ปัญจมฌานกุศล ปัญจมฌานวิบาก และปัญจมฌานกิริยา มีเจตสิกเข้าประกอบได้สูงสุด สามสิบ ดวง ได้แก่ อัญญสมานาเจตสิกสิบ เว้นวิตกหนึ่ง วิจารหนึ่ง และปิติหนึ่ง โสภณเจตสิกสิบเก้า เว้นอัปปมัญญาเจตสิกสอง และมีปัญญาเจตสิกอีกหนึ่งเข้าประกอบ แต่ในขณะที่จิตเกิดขึ้นจริงนั้น มีเจตสิกประกอบได้สามสิบดวง โดยที่อัญญสมานาเจตสิก เว้นวิตกไปหนึ่ง วิจารหนึ่ง ปิติอีกหนึ่ง และมีความแตกต่างกับฌานที่สี่ตรงที่ ตัวสุขนั้นถูกละไปแล้วแต่ถูกแทนที่ด้วยอุเบกขา ซึ่งทั้งสุขและอุเบกขาก็คือเวทนาเจตสิก แต่ในฌานที่ห้านี้ไม่สามารถใช้อัปปมัญญาเป็นอารมณ์ได้ ก็ด้วยเพราะมีเวทนาเป็นอุเบกขานี่แหละ การมีความรู้สึกวางเฉย จึงไม่สามารถสงสารหรือยินดี กับผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากหรือกำลังประสบความสำเร็จได้ คงมีแต่ความรู้สึกเฉยๆ หรือเป็นอารมณ์ที่เรียกว่า มัชฌตสัตวปัญญัติ คือมีอารมณ์ที่เป็นสัตว์กลางๆไม่สุขไม่ทุกข์ จึงเป็นสภาวะที่ไม่สามารถนำอัปปมัญญามาเป็นอารมณ์ ในการเจริญฌานได้ เจตสิกที่เกิดขึ้นจริงจึงมีเพียงสามสิบดวงเท่านั้น และนี่คือสังคหนัยของรูปาวจรจิตสิบห้า เอาละทีนี้โยมศิลป์ไหนลองบอกอาตมาหน่อยว่า จะแจกแจงสังคหนัย ของอรูปฌานทั้งหลายได้อย่างไร ขอเวลาโยมคิดสักครู่ครับ ชายหนุ่มนิ่งหลับตาไปประมาณสิบห้าวินาทีนั่งพินิจพิจารณาจำนวนเจตสิกที่เกิดขึ้นในปัญจมฌาน แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าอรูปฌานทั้งหลายแม้มีอารมณ์ต่างกันแต่ก็มีฌานที่ห้าเป็นฐานเหมือนกันทั้งหมด จึงทำให้ทราบได้ทันทีว่า จำนวนเจตสิกของอรูปฌานทั้งหมดนั้น ก็มีจำนวนเท่ากับฌานที่ห้านั่นเอง ชายหนุ่มลืมตาขึ้นแล้วตอบว่า สังฆาในของอรูปฌานเป็นเช่นเดียวกันกับปัญจมฌานครับพระอาจารย์ คือมีจำนวนเจตสิกสามสิบดวงเท่ากัน และเป็นเจตสิกแบบเดียวกันทั้งหมด เช่นเดียวกันกับในฌานที่ห้า เนื่องโดยเพราะอรูปฌานทั้งหลาย มีฌานที่ห้าเป็นบาทฐาน จะแตกต่างกันก็ตรงที่อารมณ์ของกรรมฐานเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนกัน แม้จะเว้นอารมณ์ที่เป็นอัปปมัญญาไป แต่อารมณ์ของรูปฌานและอรูปฌาน ก็มีความแตกต่างกันอีก เพราะปฏิภาคนิมิตถูกเพิกออกไปในขั้นตอนของการเจริญอรูปฌาน อย่างไรก็ตามจำนวนเจตสิกก็ยังเท่ากับสามสิบดวงเช่นเดียวกันกับฌานที่ห้าอยู่ดีครับ ดีมากโยมศิลป์เข้าใจได้ถูกต้องแล้วอนุโมทนาด้วย ไม่น่าเชื่อนะครับพระอาจารย์ทั้งที่ตอนแรกโยมคิดว่าการแจกแจงสังฆาในของฌานจิตทั้งหลาย จะมีความยุ่งยากซับซ้อนมากกว่ากามาวจรจิต แต่มาดูเจตสิกที่เข้าประกอบแล้ว มีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างมาก เพียงแต่จะทยอยเว้นเจตสิกที่เป็นองค์ฌาน ซึ่งจะถูกละไปเรื่อยๆ ในแต่ละลำดับของฌานที่สูงขึ้นเท่านั้นเอง เป็นอีกครั้งที่ทำให้โยมเข้าใจว่า การจะเรียนรู้การประกอบกันของนามกับนามได้อย่างแนบแน่นนั้น ต้องเข้าใจสภาวะของนามแต่ละประเภทอย่างถ่องแท้เสียก่อน จึงจะสามารถทราบได้ว่า ในแต่ละสภาวะที่นามกับนามจะประกอบกันได้ มีอะไรที่ขัดแย้งกัน อะไรที่เป็นเงื่อนไขที่ส่งเสริมกัน หากไม่ได้ผ่านการเรียนรู้สภาวะของจิตและเจตสิกแต่ละดวงในเบื้องต้นแล้ว เป็นเรื่องยาก เรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ ที่จะแจกแจงสังคหนัยของจิตและเจตสิกแต่ละดวงได้ สาธุโยมศิลป์ โยมดำริได้ถูกต้องแล้ว อาตมาขออนุโมทนา โปรดติดตามธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิตในตอนต่อไปได้ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรม แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ